Suzuki Ciaz RS ฉีกกฎแห่งความคุ้มค่า มาพร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์สปอร์ตแบบดุดัน ไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟหรี่ทาง LED มีไฟตัดหมอก ล้ออัลลอยขอบ 16 พร้อมยางบริดจสโตน มือจับประตูแบบโครเมียม และคิ้วประตูแบบโครเมียม พร้อมชุดแต่งด้านข้างและด้านหลัง ด้านหลังสามารถบรรจุสัมภาระได้ทั้งหมด 565 ลิตร พวงมาลัยหุ้มหนังมาพร้อมกับมัลติฟังก์ชัน มีหน้าจอทัชสกรีนสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay และก็ Android Auto ได้ มีที่ชาร์จแบต มีที่พักแขน เบาะหลังนั่งสบายมาพร้อมกับแอร์ตอนหลังและที่พักแขน Suzuki Ciaz RS นะคะ มีให้เลือกทั้งหมด 3 สี สีดำ สีแดงราคาอยู่ที่ 678,000 บาท สีขาวนะคะ ราคาอยู่ที่ 683,000 บาท ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เซลล์จ๋าเลยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ